มาเริ่มเปิดตำนานบทใหม่ให้ชาวโลกได้ตะลึงกันเลย งานนี้บอกเลยว่าชาวต่างชาติต้องมีเหลียวหลังมองจนคอแทบเคล็ด เพราะพี่ไทยเราเล่นใหญ่ไฟกระพริบกลางยอดเขาหิมะขาวโพลน เปิดคลิปมาวินาทีแรก ภาพที่กระแทกตาเข้าอย่างจังไม่ใช่แค่วิวหลักล้านของเทือกเขาสูงเสียดฟ้าหรือท้องฟ้าสีครามสดใส แต่เป็นธงไตรรงค์ธงชาติไทยผืนมหึมา ที่ปักเด่นเป็นสง่าอยู่กลางร้านอาหารหรูแบบ open air ท่ามกลางบรรยากาศหนาวเหน็บ แต่ไฟในทรวงรุ่มร้อนสุดขีด เสียงดนตรีจังหวะเร้าใจดังกระหึ่มปลุกใจเสือป่า บรรดาแขกเหรื่อในร้านที่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นแก๊งคนไทยสายปาร์ตี้ ไม่มียอมนั่งติดเก้าอี้กันแม้แต่คนเดียว ทุกคนพร้อมใจกันลุกขึ้นยืนบนโซฟา กระโดดโลดเต้นชูไม้ชูมือกันอย่างสุดเหวี่ยง สร้างบรรยากาศความสนุกสนานจนหิมะรอบข้างแทบละลายธงไทยของเราโบกสะบัดพลิ้วไหวตามแรงลมและแรงเชียร์อย่างภาคภูมิใจ เห็นแล้วอดอมยิ้มตามไม่ได้จริง ๆ ว่า คนไทยไปที่ไหนก็สร้างสีสันได้ที่นั่น แล้วความบันเทิงก็ทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อกล้องแพนกลับมาที่หนุ่มเจ้าของคลิปในชุดกันหนาวสีแดงสด นอนเอนกายทำท่าชิลเหมือนอยู่ริมหาดพัทยา ทั้งที่ข้างหลังคือเทือกเขาแอลป์ส ก่อนจะโดนขโมยซีนด้วยหนุ่มผมทรงโมฮอคสีส้มแสบตา ที่โผล่เข้ามาตะโกนเชียร์แบบสุดเสียง เท่านั้นยังไม่พอ ขบวนแห่ความหรรษาชุดใหญ่ไฟกระพริบก็เปิดตัวออกมาอย่างอลังการงานสร้าง นำทัพด้วยพนักงานหรือแก๊ง entertain ที่แต่งตัวจัดเต็มประหนึ่งหลุดมาจากวงร็อกยุค แปดสิบ สวมวิกผมสีสันฉูดฉาด ทั้งสีม่วง สีรุ้ง สีส้ม พร้อมอุปกรณ์ประกอบการแสดงที่เล่นใหญ่เกินเบอร์ ไฮไลท์ที่ทำเอาฝรั่งมุงต้องอ้าปากค้างคือขวดแชมเปญขนาดยักษ์ที่จุดพลุไฟเย็นฟูฟ่องสว่างวาบราวกับงานฉลองปีใหม่ ถือเข้ามาพร้อมกับกีตาร์ปลอมที่เอามาทำท่าโซโล่กันอย่างเมามัน ท่ามกลางเสียงตะโกนเชียร์คำว่าบากาเตล ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วหุบเขา บรรยากาศตอนนั้นคือความโกลาหลที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกแบบฉุดไม่อยู่ หนุ่มเสื้อแดงของเราก็โยกหัวตามจังหวะไม่หยุด สู้ตายไม่แพ้แก๊งนักดนตรีหัวสีรุ้งเลยทีเดียว มองไปรอบๆ จะเห็นสาวน้อยในชุดสกีสีชมพูนมเย็นยืนเด่นเป็นสง่าอยู่บนโต๊ะ หันหลังถ่ายคลิปเก็บภาพประทับใจยี่ไว้อย่างตั้งอกตั้งใจ เชื่อเลยว่าในจอมือถือของเธอต้องเต็มไปด้วยภาพความสนุกระดับตำนานแน่นอน ทุกคนในร้านต่างส่งเสียงร้องเฮกันสุดเสียง ชูนิ้ว ชูขวด ชูแก้ว เฉลิมฉลองกับช่วงเวลาแห่งความสุขนี้อย่างเต็มที่ เรียกว่าเป็นการประกาศศักดาความม่วนจอยแบบไทยสไตล์ให้โลกรู้ว่า เรื่องปาร์ตี้ พี่ไทยไม่เคยเป็นสองรองใคร จบคลิปไปด้วยภาพความวุ่นวายที่แสนจะบันเทิงเริงรมย์ ดูแล้วอยากจะตีตั๋วบินไปร่วมวงกระโดดด้วยเดี๋ยวนี้เลย นี่แหละบรรยากาศที่คนไทยไปสร้างตำนาน ยึดพื้นที่ความสนุกจนเจ้าถิ่นยังต้องยอมใจ เป็นคลิปที่ดูแล้วพลังงานล้นเหลือจริง ๆ จะเล่าให้ฟังถึงสาเหตุที่เห็นชาวต่างชาติเดินชูธงไทยกันวุ่นวายขนาดนั้น เรื่องของเรื่องคือมันเป็นธรรมเนียมการบริการระดับ วี ไอ พี ของพวกคลับหรูหรือร้านอาหารสไตล์ปาร์ตี้บนยอดเขาแบบนี้ เวลาที่มีลูกค้าโต๊ะไหนใจป้ำ สั่งเครื่องดื่มชุดใหญ่ไฟกระพริบ หรือเปิดแชมเปญขวดขนาดยักษ์ราคาแพงระยิบ ทางร้านเขาก็จะจัดขบวนแห่มาเสิร์ฟให้แบบอลังการงานสร้าง เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและเอาใจลูกค้ากระเป๋าหนัก ทีนี้พอเจ้าภาพหรือลูกค้าโต๊ะที่สั่งชุดใหญ่นั้นเป็นคนไทย ทางพนักงานชาวต่างชาติของร้าน แก๊งที่ใส่วิกผมแฟนซีถือพลุไฟเย็นนั่นแหละ เขาก็เลยไปหยิบธงชาติไทยมาโบกสะบัดนำขบวน เพื่อเป็นการประกาศให้คนทั้งร้านได้รับรู้ว่า โต๊ะนี้พี่ไทยเป็นคนจ่าย หรือเป็นการบอกไกลๆว่าคนไทยมาเยือนแล้วนะ เป็นการให้เกียรติลูกค้าที่น่ารักมากๆทำเอาคนไทยที่ไปเที่ยวยืดอกหน้าบานด้วยความภาคภูมิใจ แถมยังเป็นการสร้างบรรยากาศให้ครึกครื้นสนุกสนาน สมกับเป็นการต้อนรับระดับ Exclusive จริง ๆ เรียกว่างานนี้พี่ไทยเราเปย์หนักจนฝรั่งต้องยอมยกธงไทยเดินแห่ให้เลยเชียว
เรื่องคอมเมนต์จากชาวต่างชาตินี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่อ่านแล้วบันเทิงใจไม่แพ้ตัวคลิปเลยเชียว ส่วนใหญ่จะออกแนวทึ่งปนอึ้งในพลังงานความสนุกที่ล้นเหลือของพี่ไทยเรา หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ทำนองว่า ไม่เคยเห็นใครปาร์ตี้ได้สุดเหวี่ยง และดูมีความสุขขนาดนี้มาก่อน จนมีฝรั่งหลายคนแอบแซวว่า นี่มันฉากหลุดมาจากหนังเรื่อง Crazy Rich Asians ภาคตะลุยหิมะหรือเปล่า เพราะดูอู้ฟู่หรูหราอลังการดาวล้านดวงมาก โดยเฉพาะช็อตเปิดแชมเปญรัวๆ กับธงชาติผืนยักษ์นั่นทำเอาชาวเน็ตต่างประเทศตาโตกันเป็นแถว อีกกระแสหนึ่งที่น่ารักมากๆ คือความอยากรู้อยากเห็น และอยากมีส่วนร่วม ฝรั่งจำนวนไม่น้อยพากันถามพิกัดว่าที่นี่คือที่ไหน แล้วกลุ่มนี้คือใคร ทำไมดูจอยกันจัง ถึงขนาดมีคอมเมนต์บอกว่า ฉันต้องการเพื่อนคนไทยเดี๋ยวนี้ หรือคราวหน้าช่วยชวนฉันไปด้วยได้ไหม เพราะพวกเขารู้สึกว่าคนไทยรู้วิธีที่จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตจริง ๆ บางคนที่ไม่รู้จักธงไทยก็เข้ามาถามไถ่กันยกใหญ่ พอรู้ว่าเป็นไทยแลนด์ก็ถึงบางอ้อ ร้องอ๋อทันทีว่ามิน่าล่ะถึงได้ยิ้มแย้มและเต้นกันสะบัดขนาดนั้น สมฉายาสยามเมืองยิ้มที่ไม่ได้มีดีแค่ยิ้มสวย แต่ยังเต้นเก่งและเปย์หนักมากอีกด้วย อ่านไปก็ปลื้มใจไปที่ความสนุกสนานเฮฮาตามสไตล์บ้านเรา กลายเป็นไวรัลให้ต่างชาติได้เห็นมุมน่ารักน่ารัก และเป็นกันเอง จนอยากจะกระโดดเข้ามาร่วมวงชัยโยด้วย นอกจากฝั่งยุโรปที่ตื่นตาตื่นใจแล้ว ข้ามมาส่องคอมเมนต์จากเพื่อนบ้านโซนเอเชียและประเทศอื่นๆกันบ้าง บอกเลยว่าอ่านแล้วบันเทิงครบรส ยิ่งกว่าละครหลังข่าว มีทั้งอึ้ง ทึ่ง และแอบฮาจนท้องแข็ง เริ่มที่โซนเพื่อนบ้านอาเซียนของเรากันก่อน งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเวียดนามกับฟิลิปปินส์ถึงกับต้องขยี้ตา มองจอแล้วมองจออีก คอมเมนต์ส่วนใหญ่ไปในทิศทางเดียวกันคือตะลึงในความรวย หลายคนเข้ามาพิมพ์ถามด้วยความสงสัยว่า คนไทยเขาทำธุรกิจอะไรกัน ทำไมถึงดูใช้ชีวิตแบบไร้ขีดจำกัดขนาดนี้ บางคนก็แซวขำๆว่า นี่พวกเขายกทองคำจากไทยไปซื้อภูเขาหิมะแล้วหรือเปล่า เพราะการจะเปิด member หรือสั่งแชมเปญขบวนใหญ่ขนาดนี้ในสกีรีสอร์ทระดับโลก ค่าใช้จ่ายต้องระดับมหาศาล เรียกว่าคอมเมนต์โซนนี้เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความนับถือ ในฐานะเศรษฐีเพื่อนบ้านที่เล่นใหญ่จนต้องยอมใจ ขยับมาที่พี่จีนกันบ้าง รายนี้ปกติเขาจะเป็นสายเปย์ตัวพ่อ แต่พอมาเจอคลิปนี้ถึงกับออกปากชม ชาวเน็ตจีนหลายคนคอมเมนต์ทำนองว่า ชอบจริตคนไทยมาก เขาบอกว่าคนไทยมีความม่วนที่เป็นเอกลักษณ์ คือรวยด้วยแล้วก็ตลกด้วย ไม่ได้นั่งเก๊กขรึมจิบไวน์สวยๆ แต่ลุกขึ้นมาเต้นยับใส่สุดเหมือนวันพรุ่งนี้โลกจะแตก มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า เห็นธงไทยแล้วรู้สึกอุ่นใจ เหมือนโลกนี้ยังมีที่ให้ความสนุกอยู่ บางคนถึงขั้นแท็กเพื่อนชวนกันว่า ปีหน้าต้องไปตามรอยพี่ไทยที่นี่ให้ได้ อยากไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ้าง ส่วนคอมเมนต์จากฝั่งละตินอเมริกาอย่างบราซิล หรืออาร์เจนตินาที่ขึ้นชื่อเรื่องปาร์ตี้เหมือนกัน ก็เข้ามาแสดงตัวกันเพียบ พวกเขาบอกว่านึกว่าดูคาร์นิวัลเวอร์ชั่นหิมะ ประทับใจใน energy ที่ล้นเหลือของคนไทย ถึงขนาดมีคนบอกว่า ดี เอ็น เอ ความสนุกของคนไทยนี่มันระดับโลกจริง ๆ เต้นสู้หนาวได้ขนาดนี้นับถือเลย มีการแซวขำๆด้วยว่า นี่ถ้ามีกลองยาวกับฉิ่งฉับทัวร์ด้วย คงนึกว่างานบุญบั้งไฟกลางยุโรป อ่านแล้วเห็นภาพตามเลยทีเดียว ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์แนวปั่นๆ จากทั่วโลกที่พากันสงสัยว่า หนุ่มเสื้อแดงกับแก๊งหัวสีรุ้งนี่คือใคร บางคนเดาว่าเป็นดาราฮอลลีวูดจากเอเชีย หรือเป็นศิลปินเคป๊อปหรือเปล่า เพราะออร่าจับมาก แถมพนักงานร้านยังดูแลดีประหนึ่งราชาทำเอาหลายคนต้องรีบไป search หาข้อมูลกันวุ่นวาย กลายเป็นว่านอกจากจะสร้างตำนานความสนุกแล้ว ยังสร้างความสงสัยใคร่รู้ให้ชาวโลก ต้องทำการบ้านตามสืบกันต่ออีกยาวนานเลยทีเดียว